Turn them up, turn them on, do this all night, yeah.
เควิน Vlog อี พี สาม นะครับ วันนี้เควินดีใจมากครับ ที่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์นะครับ พี่นินนะครับ ดรชยานินเทพาคำนะครับ แน่นอนกับรถคู่ใจคันใหม่ของพี่เขานะครับ ที่เพิ่งทำเสร็จสดๆร้อนๆ และเป็นคันเดียวในเอเชียด้วยนะครับผม ยังไงวันนี้นะครับ ฟังความเป็นมานะครับ จากปากพี่หนูกันเลยครับ แล้วก็แน่นอนครับ co-driver ของแกนะครับ
คุณกล นันททรัพย์ด้วย
เดี๋ยวเรามาพบกับรถ Porsche ไนน์ อีเลฟเว่น TUTHILL Porsche นะครับผม Let's go
No lights on. That bum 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 bum. My headphones steady jumping from that thun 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 thun.
โอเคครับ วันนี้เควินอยู่กับพี่นินนะครับผมซึ่งเป็น owner ของรถ ไนน์ อีเลฟเว่น คันข้างหลังนี้เลย
ครับผม
ครับ อยากให้พี่ลองอธิบายธีมของรถคันนี้ทีนึงครับผมพี่นิน
ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยรถ Porsche ที่เราเห็นกันโดยทั่วไปเนี่ยนะครับก็จะวิ่งกันบนทางเรียบซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าจริงๆในอดีตเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปดเนี่ย Porsche ก็ทำ Porsche ไปวิ่ง Safari Rally ที่ East Africa
ครับ
นะครับ แล้วก็เขาก็ยังแข่งกันอยู่ต่อเนื่องมาทุกปี โดยบริษัทที่เขาทำรถให้กับ
ครับ
Porsche ที่ไปวิ่งที่ East Africa Safari Rally เนี่ย
ครับ ครับพี่นิน
มันก็คือ Tuthill Porsche ที่อยู่ที่อังกฤษ
ครับ ครับ
นะครับ ทีนี้เนี่ยแรงบันดาลใจของผมก็คือเราโตขึ้นมาด้วยการแข่งแรลลี่
ครับ
ในอดีต
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ทิ้งไว้ยาวเลยเพราะมาวิ่งทางเรียบ
ครับผม
นะครับพอวิ่งทางเรียบเสร็จปุ๊บตอนนี้อายุเยอะแล้ว
ครับ
เราก็อยากที่จะเหมือนกับทำอะไรที่ที่ท้าทาย
ครับ
นะครับ ก็เลยมองว่าจริงๆเนี่ยการเอารถ Porsche คันหนึ่งที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย
ครับผม
มาทำเป็น Tuthill Porsche เราก็เลยบินไปคุยกับเขา
ครับผม
นะครับบินไปคุยเสร็จก็จริงๆ Tuthill เขาจะไม่ส่งเป็น kit ออกมา เพราะว่าเขามองว่ามันคือความปลอดภัย
ครับ อือฮึ
ในเรื่องของการดามแชสซีในเรื่องของการ set up รถอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับผม
แต่ว่าความที่พวกผมเองก็อยู่ในวงการรถแข่งอยู่แล้ว
ครับ
เราก็โชว์ให้เขาเห็นว่าเราก็มีทีมงานเรามีช่างเรามีความสามารถที่จะทำได้นะครับ
ครับพี่นิน
ก็เลยเป็นที่มาว่าเขาก็เลยอ่ะโอเค
ครับ
เอา kit มาแล้วก็ส่งมาให้เราเราก็นั่งค่อยๆทำ
ครับผม ครับ
กับรถนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยผมว่าเราต้องเน้นในเรื่องของหนึ่งความปลอดภัย
ครับผม ครับ
นะครับ แล้วการการแข่งขันแรลลี่ในประเทศไทยเนี่ยมันดีกว่า circuit อยู่เรื่องหนึ่ง
อะฮะ
ก็คือมันออกไปอยู่กับธรรมชาติ
อ๋อครับ <laughs>
หลังจากโควิดแล้วเนี่ยทุกคนจะมุ่งหาธรรมชาติ ทุกคนก็จะไปทั้ง
ครับพี่นิน
camping ทั้งอะไรใช่ไหมฮะเราทำรถคันนี้เนี่ยผมสามารถที่จะใส่เต็นท์ข้างหลังได้
ครับ อะฮะ ครับ
นะครับ เราไป camping กับเพื่อนได้ เพื่อนขับ Cayenne เราขับคันนี้เราก็ไปได้เหมือนกัน
แคมปิงได้ด้วย
ใช่ คือจริงๆแล้วเนี่ยผมจะมีเขาเขาเรียกเป็นเป็นเป็นเต็นท์ที่เป็นสองชั้นนะครับ
<chuckles> ครับ
เป็นเป็นที่นั่งด้วย
อะฮะ
แล้วก็มีเต็นท์วางข้างบน
ครับ
เราก็ยกออกมา
ครับ
เราก็อาจจะไม่ใช่เต็นท์บนหลังคาเหมือนเขา แต่ว่า
อ๋อ ครับ
เราก็นอนได้เราก็ไม่ต้องกลัวงู
ครับ อ๋อ <laughs> กลัวงูด้วย
มันก็ลอยอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับพี่นิน
ก็ก็ก็เลยเป็นที่มาว่ารถคันนี้
ครับ
จริงๆ แล้วความเหมาะสมของมันก็คือ มันเป็นรถที่ใช้ torsion bar
ครับผม
torsion bar มันเป็นรถที่ค่อนข้างให้ตัวได้ดีเมื่อเปรียบเทียบกับรถ
ครับ
coil spring ทั่วไป
ครับผม
และมันเหมาะกับถนนในบ้านเรา เพราะฉะนั้นการขับขี่ท่องเที่ยวก็สามารถทำได้อย่างสนุก
โอเค เพราะฉะนั้นคันนี้นี่สามารถขึ้นถนนขรุขระ
ถูกครับ
สามารถทำได้หมดแล้วผมเห็นว่ามันจะมีการยก
คือจริงๆแล้วเนี่ยช่วงยุคเขาเยอะมากเลยอย่างโช้คก็เป็นโช้คที่
สูงขึ้นมา ครับ
Tuthill Porsche เขาทำมาเพื่อที่จะไปแข่งที่
ครับ
East Africa Safari Rally เลย
ครับ ผม
ยกตัวอย่างอย่างคุณเคนบล็อกที่เพิ่งจากพวกเราไปเนี่ยนะครับ
ครับ
ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ทำเขาก็ขับรถ
ครับ
Tuthill ที่ East Africa Safari Rally นะครับ
ครับฮะ ครับ ครับพี่
อย่างเงี้ยก็ก็พอเขาไม่อยู่แล้วก็เออเราก็เสียใจแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาก็ได้ไปไปสนุกกับ
ครับ ครับ
กับธรรมชาติอย่างจริงจังสำหรับผมเองผมก็คิดว่าการที่เราแข่งในประเทศไทยเนี่ยมันเป็นสนามปิดส่วนใหญ่
ครับผม ครับ
นะครับ ความอันตรายเราไม่ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน
ครับ
นะครับ เราอยู่ในการแข่งขันเนี่ยมันคือดีที่สุด
ครับผม ครับ
ครับ แล้วก็ยางแบบนี้มันวิ่งเร็วมากไม่ได้อยู่แล้ว
แบบนี้เขาเรียกว่ายางอะไรนะครับพี่นินครับ
มันเป็น Rally Spec นะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็น
ครับผม
gravel
Scorpion
นะครับผมไม่สามารถที่จะขับรถคันนี้ไปเชียงใหม่ได้
ครับผม อ่าฮะ <chuckles>
ถ้าเกิดผมใช้ยางเส้นนี้ เพราะยางเส้นนี้มันเหมาะต่อต่อทางฝุ่นมากกว่า
ครับ
อย่างนี้เป็นต้น
อ่าฮะ ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะไปเนี่ยคือ speed limit มันก็จะไม่สูงมากนัก
ครับผม
นะครับ เพราะว่าวิ่งยาวความร้อนบนพื้นถนนเนี่ยมันก็จะทำให้ยางละลาย
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นครับการที่เราทำรถขึ้นมาคันหนึ่ง
โอ้โห ครับ
นะครับ ผมเน้นที่สุดคือความปลอดภัย
ครับ
ของทั้งเราและทั้ง Navigator ของเรา
ครับผม
นะครับ อันที่สองเนี่ยก็คือมันเป็นรถที่ไปได้ทุกหนทุกแห่งอะ
ครับ
อย่างจริงจัง
ครับ
ผมก็เลยคิดว่า เอาวะ ลองดูสักครั้งหนึ่ง
<chuckles> แล้วคันนี้จะได้ไปลงในรายการ
ลงครับปีนี้เราก็ตั้งใจที่จะลงรายการหลักของรยสทนะครับก็ยังไงก็ติดตามทีมสิงห์เลมอนโซดากันด้วยนะครับ
นะครับ ครับผมโอ้ ครับ โอ้โห
ในรายการแข่งขันแรลลี่คลาสสิก
โอ้โหสุดยอด
รุ่น Open ของรยสท
ครับ
แล้วก็ co-driver ของผมคุณกลนนททรัพย์เนี่ยพี่กลเองก็
ครับ ครับครับ
ก็เป็นผู้ใหญ่ในในวงการก็นั่งเป็นเนให้กับพี่ๆหลายคนนะครับ
ครับ ครับ
ก็เนี่ยครับขอเชิญ
อ๋อ <chuckles>
ผมไม่เคยตามหาตัว
สวัสดีครับ
เนผมเจอเลยนะครับ
สวัสดีครับ โอ้โห วันนี้ตื่นเต้นมาก
เวลามีสัมภาษณ์ทุกครั้ง แล้วเนก็จะมาตอนที่เราสัมภาษณ์เสร็จแล้วทุกที
ๆ <laughs> ครับ
นะครับก็จริงๆแล้วก็อยากให้พี่กลพูดสักนิดนึงว่า
ครับ
ว่าการแข่งขันแรลลี่มันมันมันมีความสนุกมีความปลอดภัยอะไรยังไง
ครับ
เอ่อแรลลี่สมัยใหม่เนี่ยมันจะปลอดภัยกว่าสมัยก่อนเยอะมากคือสมัยก่อนเนี่ยมันคล้ายๆกับว่าไม่ต้องดูทางกัน
ครับ ครับ
ทรายสดไปกันเลยใช่ไหมสตาร์ทปุ๊บใครเร็วที่สุดคือชนะหมายความว่าแข่งกันเป็นวินาทีอ่ะเขาเรียกว่าเร็วเร็วไปศูนย์
ครับ ครับ
เร็วไปศูนย์คือใครเร็วสุดได้ศูนย์
ครับ
คนต่อไปก็เสียแต้มไปเรื่อยๆ
อ๋อ ครับผม
อ่าสมัยใหม่นี่เป็นเวลา แล้วก็มีการดูทางก่อนหนึ่งวันได้กันเองจะดูกันว่าทางนี้เป็นยังไง
ครับ
โค้งโค้งนี่เราจะเรียกว่าโค้งอะไร
ครับพี่
ระยะนี้เท่าไหร่ อันตรายแค่ไหน มันจะเห็นหมด
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็วันแข่งเนี่ย ได้จะขับให้เร็วที่สุด
ครับ
และเนจะต้องขับจะต้องพากทางให้แม่นที่สุด
ครับ
หมายความว่าจะต้องไม่พลาด
อ๋อ
พลาดและอันตรายเหมือนกัน
ครับผม
เพราะดูดูยังไงก็แล้วแต่มันจำไม่ได้หรอก
ครับ
ต้องที่อยู่ที่ pace note ของเน
อ๋อฮะ
เนตอนดูทางจะจะโน้ตได้หมดทุกอย่าง
ครับ
ตลอดเส้นทางทั้งหมด จะปรึกษากับไดว่า
ครับ
ตรงนี้เราจะเอายังไงดี
อือฮึ
ใช่ไหมแล้วเราก็โน้ตไว้โน้ตไว้โน้ตไว้หมด
ครับ
ตอนแข่งพอสตาร์ทปุ๊บเนก็ต้องเขียนต้องต้องพากตามตามที่โน้ตไว้
ครับผม อ๋อ แสดงว่าเส้นทางที่ขับนี่ก็คือยังไม่เคยขับมาก่อนเลย
ยังไม่เคยครับ
โอ้ ครับผม
แต่แค่แค่ดูดูหนึ่งรอบก่อนก่อนแข่ง
อ่าฮะ ครับ
คือในการดูทางหนึ่งรอบผมต้องพูดว่า ยากที่เราจะจำทางได้ เพราะว่าระยะทางมัน
ครับ
ใช่
ค่อนข้างไกล
ครับ
มันเป็นสิบโลอะฮะ
นะครับมันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่แบบเอ้ยเดี๋ยวโค้งซ้ายนะ
อ๋อ
ต่อไปโค้งขวาเราจำได้เลย
อืม
เอ่อ driver สามารถขับได้เลยไม่ใช่ driver เนี่ยต้องเอาตามเนว่า
ครับ โอ้ สุดยอด
นะครับ
โอ้โฮ
ก็ก็ก็
เพราะว่าเอส เอส หนึ่ง เนี่ยมันสิบกว่าโล
ครับ
ครับ
โอเค
ก็อันนี้ก็คือเป็นถือว่าเป็นเป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับผมอีกรอบหนึ่งเพราะว่าผม
ครับ
อีกรอบหนึ่ง
ก็ห่างหาย
ครับ
ไปจากวงการแรลลี่มานาน
คือสมัยนั้นที่ที่คุณคุณชยานินแข่งพอสมัยนั้นมันยังเป็นระบบ ที่ว่าเร็วเป็นศูนย์อยู่
ครับ
ใช่ครับ
ยังไม่ใช่ระบบ pace note ถึงแบบปัจจุบันนี้อันนี้เป็นสากลแบบทั่วโลกแล้ว
ครับผม อ๋อ โอเคครับ
ครับ
โอ้ วันนี้ตื่นเต้นมาก ๆ ครับได้อยู่กับพี่
ครับผม
ๆ แล้วก็ให้ความรู้เรากับน้อง ๆ รุ่นใหม่นะครับผมน้องๆ
ครับผม
ส่วนใหญ่ช่องที่เราดูนี่อายุประมาณ ยี่สิบ
อ๋อ
ครับผม
ดีครับก็ก็ก็คือจริง
ครับผม
ๆ แล้วก็อยากจะชวนน้องๆว่าไอ้การกีฬาการแข่งขันทั้งหลายเนี่ยมันก็มีแพ้มีชนะ แต่สำหรับพวกเราสองคนเนี่ยเราคิดว่าเราไปปล่อยแก่ครับ
ครับ ครับ <laughs>
เราไป เราเราเราไป สนุกเท่าที่ ศักยภาพเราจะไปได้นะครับ
ครับ โอ้วันนี้ขอบคุณพี่นินแล้วก็ขอบคุณพี่กลมาก
ครับ
ๆเลย
ครับผมยินดี
ครับด้วย
นะครับ
ครับยินดี
ความยินดี
กับช่อง
ครับ
ครับ ขอบคุณนะคร
KevinBKK ครับ
ยินดีคัรับ
บ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
Speakers up, speakers up high. Really up.
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับกับ Kevin Vlog อี พี สาม นี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆนะครับจะได้เรียนรู้นะครับแล้วก็ได้ชมรถเป็นรถหายากๆแบบนี้นะครับแล้วก็แน่นอนครับมีโอกาสได้เจอบุคคลนะครับที่มีชื่อเสียงเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเราแน่นอนนะครับยังไงวันนี้นะครับขอบคุณนะครับดรชยานินเทพาคำนะครับแล้วก็ co-driver ของแกด้วยคุณกลนันททรัพย์นะครับกับ Porsche ไนน์ อีเลฟเว่น TUTHILL คันนี้นะครับแน่นอนครับคันนี้เป็นหนึ่งเดียวในเอเชียแน่นอนอย่าลืมเข้าไปติดตามแกด้วยนะครับ Instagram ของแกนะครับทีมชยานินหกหกหกนะครับหรือว่าทีมชยานินหกหกหกนั่นเองนะครับอย่าลืมกด subscribe ช่องของเรานะครับ Kevin BKK ครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ Instagram Kevin BKK Garage นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อยากเห็นรถคันไหนรุ่นไหนนะครับคอมเมนต์มาด้านล่างชอบคลิปแนวนี้กดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
Escape. I keep my headphones loud just to get away. I spend my days locked away in the studio. I spend my nights locked away off in it too, looking at the ceiling fan.